อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ พี่พิซซ่าจะมารีวิวแต่งหน้าชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็คือไม่ใช่เลยหรอก ไปซื้อเพิ่งไปได้แป้งไดโนเสาร์มาไง ก็ลองซื้อดูนะคะ เห็นราคาไม่แพงก็เลยจะมาลองแต่งให้ดูใสๆนะคะ ก็ใช้เครื่องสำอางไม่แพงด้วยวันนี้ก็คือเดี๋ยวจะใช้ primer ของมิเซกิยอนนะคะ primer ตัวเนี้ย มันก็ทำให้หน้าดูเรียบเนียนแล้วก็ เครื่องสำอางติดทนนะคะ แล้วก็ มันมันมี มันทำให้ดู look หน้าวาวๆเกาหลีด้วยนะคะ อืม เสร็จแล้วก็ พี่ทักใช้ฮายา เบอร์ศูนย์หนึ่งนะคะ ให้เนื้อที่บางเบาดูไม่หนา แล้วก็เหมาะมากกับชีวิตประจำวันนะคะ ใช้ควบคู่กับ ฟองน้ำของพี่ทิซ่านะคะ ก็จะทำให้ดูเนียน เห็นไหม ทำให้หน้าดูเนียนขึ้น แล้วก็ดูแบบใสๆด้วยไม่เยอะไม่โปะนะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ ทาให้ทั่วก่อนนะ ค่ะลงซีซีครีมเสร็จแล้วนะคะ พี่ก็จะตบด้วยแป้งเอ่อแป้งเค้กของ ไดโนเสาร์นะคะ คือไม่ใช่อะไรหรอกวันนี้ ที่ได้มาทำอันเนี้ยเพราะว่าเพิ่ง เพิ่งลองซื้อแป้งมาแล้วก็เลยอยากลองใช้ดู เฉยๆแล้วก็เลยว่าเออมาทำรีวิวดีกว่า แป้งนี้มันราคาไม่แพงไงก็เลยแต่ว่า ก็ยังไม่รู้ว่าจะดีไม่ดียังไงนะ เพราะว่า พี่ก็ลองซื้อมาเมื่อคืนเองแล้วก็เลยเนี่ยมาทำให้ดูนะคะ คือแป้งเนี่ยเขาจะผสม shimmer แล้วจะทำให้ดูหน้าแบบ dewy อ่ะหน้าวาวๆเหมือนสาวเกาหลี แต่ขาวมาก นะคะ อันนี้ พี่ซื้อเบอร์หนึ่งมาความจริงอ่ะคือมันขาวแต่ว่ามันเบอร์อื่นมันไม่มีไงที่ร้านเมื่อคืน ก็เลยลองเอาเบอร์หนึ่งมาแล้วก็ถือว่าเออถ้าไม่ไม่อะไรก็ไม่เป็นไร เพราะว่าซื้อมาไม่แพงไง นะคะ เดี๋ยวกะว่าเราจะลองไปหาซื้อเบอร์สองอีกดูอีกนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะทำให้ดูหน้าขาวๆแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะเขียนคิ้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง เขียนคิ้วแล้วนะคะ แล้วก็มา shading จมูกนะคะ พี่จ๊ะก็ใช้ของ Sleek นะคะ ก็เหมือนเดิมทุกๆคลิปที่คือสอนสอนไปนะคะ ก็คือ ไล่ตั้งแต่หัวคิ้วจนมาถึงปลายจมูกนะคะ แล้วก็เอานิ้วเขี่ยให้มันนวลๆ แล้วก็เอาสีขาวๆนี้นะคะ ไล่มาแล้วสันจะดูพุ่งขึ้นนะคะ อ่า เดี๋ยวมาแต่งตากัน ค่ะพี่เสร็จพี่แต่งตาเสร็จข้างนึงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาแต่งข้างนี้ให้ดู อันดับแรกจะใช้เป็นเป็นอายแชโดว์ครีมนะคะ อย่างนี้นะคะ สีทองนะคะ ก็ทาให้ทั่วเลย เพื่อเป็น base นะคะ เพื่อที่จะทำให้อายแชโดว์ฝุ่นเนี่ย มันติดแน่นยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จแล้วจากนั้นพี่จะใช้ palette ของ บี วาย เอส นะคะ สี palette สีทอง ตอนแรกก็จะเอาสีสีสีทองนี่ก่อน สีทองทองทาให้ทั่วเปลือกตาเลย ทาแบบไม่ต้องมีทักษะอะไรเลยนะคะ ก็คือแค่ทาให้ทั่วแค่นั้นเอง อ่า หลังจากนั้นก็พี่จะเอาสีสีน้ำตาลเข้มนะคะ จิกเฉพาะหางตานิดเดียว อ่า เหมือนในคลิปเลยนะคะ แค่นี้ แค่นี้เลยนะคะ แล้วก็ทีนี้ ทีนี้ กรีดอายไลเนอร์นะคะ เวลากรีดอายไลเนอร์พี่จะกรีดให้มันตกตก หมายถึงว่ากรีดลงมาอย่างนี้นะคะ หางตาเห็นไหม แล้วก็ตรงนี้ก็ค่อยเชื่อมให้มัน ให้มันเชื่อมกับด้านล่าง เพราะว่าไหนๆเราก็แต่งแต่งแบบหน้าวาวาเกาหลีแล้วเราก็แต่งตาแนวเกาหลีไปด้วย เกาหลีส่วนมากเขาจะจะวาดอายไลเนอร์แบบหางตาตกๆลงมาอย่างนี้นะคะ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็เชื่อม แล้วก็ทาอายแชโดว์สีน้ำตาลสักหน่อยหนึ่งข้างล่าง จากนั้นก็อันนี้นะคะน้องถามกันมาเยอะเหมอลินดานะคะ เป็น เป็นดินสอเขียนขอบตาก็เขียนขอบตาด้านใน เพื่อให้ตาดูคมขึ้นนะคะ แล้วก็ขอบตาล่างพี่ท้าใช้สีขาวนะคะของ Essence แล้วก็ใช้ glitter สีขาว ทาทับไปข้างล่าง เพื่อให้ตาดูเบลนะคะ อ่า แล้วเดี๋ยวก็จะดัดขนตาปัดมาสคาร่านะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาติดขนตา ค่ะดัดขนตาปัดมัสคาร่าแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ซาจะใช้ขนตาปลอมเป็นแบบสามคู่นะคะ เบอร์ ที สามสอง นะคะ จะใช้คู่ล่างกับขนตาล่างอันนี้ ก็คือมันจะเอ่อขนตานี่มันจะมีสามคู่ มันจะเป็นคู่ขนตาบนสองขนตาล่างหนึ่งนะคะ ในแพ็คเลย แล้วเดี๋ยวพี่ซาใช้ ที สามสอง ใช้ใช้คู่นี้นะคะ อ่า เอาออกมา ก็ตัดตัดหัวตัดหางนะคะ พอวัดให้เท่าตาเราแล้วก็ใช้กับกาวอันนี้นะคะ ถึงจะ perfect นะ แล้วก็พอทาทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าวิอะไรแล้วเนี่ย เราก็เอามาเลยนะคะ ใช้คู่กับแหนบนะคะ เราติดก็ติด ให้ชิดขนตาจริงไปเลยนะคะ แล้วก็หางเนี่ยให้ติดตกๆมาตามแนวที่เรา เนี่ยให้ให้ให้ติดมาเลยเลยข้างหลังหน่อยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ใช้แหนบช่วย นี่นะคะ ติดง่าย นะคะ ได้แล้วนะคะ แล้วทีนี้ก็เอา อายไลเนอร์เนี่ยแต่งแต่งหน่อยก็คือว่า วาดทับไปเพื่อให้เขาเนียนขึ้นแค่นั้นเองนะคะ ก็เติมเพื่อให้เขาเนียนๆ อ่า แล้วก็ เดี๋ยวพี่ แล้วก็ติดขนตาล่าง ขนตาล่างเซตอันนี้นะคะ นี่ ก็เหมือนเดิม แต่ว่าพี่ซะตัดครึ่งไง ไม่ได้ไม่ได้เอาทั้งอัน แต่ใครจะเอาทั้งอันก็ได้ แต่พี่จะแบบว่า เอาแบบน่ารัก แต่ว่าแบบว่าซอฟต์ๆหน่อยนึงนะคะ อืม ขนตาล่างเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้แหนบช่วยนะ เพราะว่า มันเล็กไงคะ นี่นะคะ พี่ พี่ตัด เอาแค่ครึ่งเดียวนะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็ ติดเลย ติดให้ชิดกับขนตาจริง นะคะ อ่า มันจะเห็นไหมนิดนึงอ่ะ จะดูแบบว่าไม่ไม่โป๊ะเกินนะคะ แต่ถ้าใครอยากใครอยากเด้งๆก็ใส่ไปทั้งชั้นทั้งอันก็ได้ไม่ต้องตัดครึ่ง แล้วก็ปัดมาสคาร่าอีกทีหนึ่ง เพื่อให้ดูเกิน โอเคนะคะ ในส่วนของตาเสร็จแล้วทีนี้ ปัดแก้ม เดี๋ยวแป๊บนึง มาค่ะ ปัดแก้มพี่ท้าใช้สีสีส้มๆนะคะ ใครมีสีไหนก็ใช้ได้เลยนะคะ อืม ปัดให้ดูแบบ อมชมพูละเลื่อนนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก เพราะว่าเราเน้นแต่งใสๆไง นะคะ อืม และทีนี้ เน้นหน้า glow นะคะ พี่ก็จะใช้ไฮไลท์ของ แอล ดี เอ็ม นะคะ ปัดสันจมูก ปัดหน้าผาก นะคะ ดูเป็น dewy ขึ้นมาเลย ปัดโหนกแก้ม มาหน้าแก้มหน่อย อ่า อันเนี้ยมันไม่ได้ มันไม่มัน มันทำให้หน้าดูวิ้ง แต่หน้าไม่มันนะคะ ปัด T-zone อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ทาลิปนะคะ เอ่อ Wet n Wild สี เก้าศูนย์สาม ซี นะคะ Juicy Peach สีนี้ก็สวย คือสวยแน่นอนสีนี้ นะคะ โอเค พี่แต่งหน้าให้ดูเสร็จแล้วนะคะ นี่คือลุคที่ราคาไม่แพงนะคะ แต่ละอย่างนะคะ จริงๆเรื่องของเรื่องคือพี่ไปซื้อแป้งอันนี้มา แล้วก็ชอบมากไม่ก็คือแบบเห็นเขาว่ามันหน้า glow หน้าวาวหน้าวิ้งอะไรเงี้ย ก็เลยลองสอยมาใช้ดูก็ก็โอเคอยู่นะคะ แต่นี่คือ <laughs> ก็เพิ่งใช้ก็แต่ก็ชอบแต่ก็เดี๋ยวค่อยมาบอกว่ามันจะดีหรือไม่ดียังไงนะคะ ต้องให้ปล่อยเวลาไปก่อนนะคะ โอเค วันนี้มาแต่งหน้าง่ายๆในลุคที่แบบราคาของใช้ก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม